ครับ สวัสดีครับวันนี้ วันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 ครับ มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ครับ อยู่ที่สวน อันนี้อาหารที่เราให้ครับ มีอยู่2สูตร สูตรอนุบาลเป็ดเล็ก กับ อาหาร เป็ดโตครับ อันนี้ข้าวเปลือกผสม หยวกกล้วยผสม หญ้าหวานครับ แล้วก็มีข้าวเศษข้าวเหลือ นิดนึง กำลังขยับขยายครับ เดี๋ยวพาไปดูที่อนุบาลไว้ ลูกไก่เหลือ2ตัว ห่านยังไม่ไข่ครับ แต่น่าจะใกล้แล้วแหละ อันนี้ลูกเป็ดออกมาได้3วัน ครับ ประมาณ3วัน มีทั้งหมดอยู่ประมาณ20ตัว อันนี้แม่เป็ด เก่งครับ ฟักไข่เก่ง อันนี้ไก่ อันนี้ ส่วนอันนี้ เป็นลูกเป็ดที่ ประมาณ เกือบเดือนนะครับ มีอยู่2รุ่นนะครับ2รุ่น รุ่นหนึ่งนี่ออกก่อนประมาณสัปดาห์กว่าๆครับ รุ่นหนึ่ง อันนี้อาหารเป็ดเล็กครับ ผสมหัวอาหารนิดนึงครับ ผสมหยวกกล้วยผสมรำ อันนี้แยกจากแม่มาครับ เพิ่งแยก รวมๆอยู่มี29ตัว ลูกเป็ด ไก่ก็เพิ่งขยายครับ เดี๋ยว มีอยู่ 3-4 แม่ เดี๋ยวก็เต็มครับ อันนี้เป็ดรุ่นๆ เป็ดอันนี้ อายุยังไม่ถึงปีนะครับ อายุประมาณ 6-7 เดือน ส่วนกลุ่มนี้ อายุ2 เดือน 2 เดือน น่าจะ2 เดือนนิดๆแล้วมั้งครับ กำลังโตครับ อันนี้ให้อาหารเพิ่งให้หัดกินครับ กินกับเหมือนกับเป็ดโต กินก็ยังเป็ดใหญ่เลย มีผสมข้าวเปลือกเข้าไปครับ กินบ่ค่อยนั่นปานใดเพราะว่า ก้อนอันนี้ให้ผสมห้ำผสมหัวอาหารเป็นสูตรเป็ดน้อยครับ สูตรเป็ดน้อยเด็กตัวเนี่ย2 4 6 8 10 12มี14ตัว เดี๋ยว สงกรานต์รู้เรื่องเลยครับเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อาจจะปีใหม่นี่แหละ อีก2 เดือน 2 เดือนรู้เรื่อง ดูไก่ครับ ไก่กำลังใหญ่ นี่ อันนี้มีลูกอยู่7ตัว อยู่ครบ อันนั้นมี4ตัวแม่นี่แปลกครับแม่นี่แปลกแปลกยังไงดีครับ คือ <coughs> ลูกของแกนี่ตัวใดที่มันออกบ่ดำนะครับออกบ่สีเทาๆออกบ่ดำไปแกมันจะจิกตายเลยครับ นี่จิกตายเลยไก่ตัวนี้ คันออกมามันมนขาวๆออกมาสิ มันจิกตายเลยครับ เหลืออยู่4ตัวแหละ ที่ออกดำๆคือแกเนี่ยเหลือ แปลกอยู่ ไก่หนุ่มๆไก่อันนี้ก็มีประมาณ10ตัวครับ ประมาณ10ตัว ไก่ที่กำลังขึ้นมาหนุ่มๆ ไอ้ขาวๆนี่ก็สิ บักวายบ่เขาเอิ้น <coughs> เป็นพ่อพันธุ์ต่อไปครับเดี๋ยว จะได้เป็นพ่อพันธุ์ เป็ดก็กำลังขยายครับใครสนใจเป็ดนี่มา เอาเลยครับเป็ดน้อย เป็ดน้อยถ้าเพิ่งเกิดนี่เอาไป20 บาทพอตัวละ20 บาท อนุบาลมาแล้วประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์ก็25 บาท ถึง30 บาท ส่วนรุ่นใหญ่ๆจักหน่อยนั่น บ่รู้ราคาเขาขายกันจั่งใด50-60 บาทเลยละมั้งครับ ผู้ใดอยากได้มาเอาเลย ไก่ก็กำลังงาม หน้านี้เป็นตาขยายอยู่ครับไก่ เพราะว่า ถ้าบ่มีฝนนี่มันโอเคนะครับไก่ มันบ่เหงามันบ่ตาย แล้วก็ จำนวนลูกก็อยู่ประมาณนี้แหละ อย่าบ่ต้องเกิน10ตัวก็ได้ ครับให้แม่มันเลี้ยงได้แล้วก็ให้มันกก ทั่วถึงนะครับ ลูกไก่สิบ่เหงาเลยครับสดชื่น ส่วนเป็ดนี่ผมสิให้แม่มันกกอยู่ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นี่แหละครับ เอาออกเลย ปกติก็แยกจาก ฟักมาแล้วก็แยกเลยก็ได้ครับเป็ดแต่ว่าผมยังบ่ทันได้อยากให้มันไข่อีกนะครับก็เลย อันนั้นมันไว้ซะก่อน เดี๋ยวเป็ดผู้นี่ เป็ดผู้บางส่วนนี่ผมสิขายออก ครับ เอารุ่นน้อยๆกำลังใหญ่ขึ้นมานี่เดี๋ยวค่อยเอาเป็นพ่อพันธุ์ใหม่ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยครับ อันนี้ก็เป็นคอก อนุบาลคอก ผสมพันธุ์ไปซั่นแหละครับ อันนี้ไก่น้อย6ตัวนี่ผมซื้อพันธุ์มาจากทางอื่นครับบ่อยากเอาตั้งแต่พันธุ์อยู่ในนี่ ผสมกันนะ ซื้อพันธุ์มาจากทางอื่นก็ซื้อมา100เลยครับนี่6ตัว ซื้อมาก่อนนี่ประมาณซื้อมาผมเอามาไว้เอามาอยู่นำผมนี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ โอ้กินอาหารแน่นติ๊กเลย นี่เพิ่นนี่แซมมานี่ ขาวๆนี่ พอได้เอาพันธุ์จากทางอื่นมาผสมใส่กันครับ มันจั่งสิ บ่มีแต่พันธุ์อยู่นี่นะ เป็ดน้อยเป็ดน้อย ไข่หลายหลายเลยครับเพิ่นนี่ ไข่20เท่าไหร่วะ25บ่วะ25หน่วยครับแนวขาวนี่ บอกมาได้21ตัว มีทั้ง ดำทั้ง ขาวแล้วเว้ย เป็ดนี่ส่วนหลายมันบ่อันนั้นลูกเป็ดตัวอื่นนะครับ ลูกเป็ดตัวอื่นผมอนุบาลใกล้ๆกันซุ่มใกล้ๆกันมันลูกเป็ดตัวอื่นแล่นมา ย้ายซุ่มมากินนำซุ่มนั้นซุ่มนี้สิแม่เป็ดนี่บ่หวงครับ แต่เป็นไก่นี่บ่ได้เลย ไก่นี่คันลูกตัวอื่นมานี่โอ้ย หัวแตกแล้วมึงอ่ะ เอาดู เป็นตัวผู้ตัวแม่นี่ตัว มึงครับสระน้ำนี่อารมณ์ดีครับเป็ดไก่ ห่านอยู่นี่ เป็ดก็อารมณ์ดีแล้วมันมีน้ำให้เล่นเนาะ เดี๋ยว รู้สึกว่าสิมี บ่ได้เข้ามาเช็คโดนละ สิมีหยังมาไข่บ่ มีเป็ดแม่หนึ่งฟักอยู่ในนี้ ยังบ่ทันได้นำหมู่ แต่ว่าก็อีกบ่โดนนะครับ ประมาณอาทิตย์นะมั้ง อาทิตย์นี่แหละน่าสิ เบาะละ มีร่องรอยการมาสำรวจ นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีมาไข่อีกแท้ละ แต่ผมถ้าเบิ่งอยู่ว่าห่านนี่มันสิไข่ตอนใด โอ้เลี้ยงแต่น้อยนะครับ ตั้งแต่ขนปุยๆพู้นน่ะ ห่านขาวห่าน ได้ขนปุยๆเลย ลืมไปลักไข่ทางอื่นก็บ่รู้คือกัน แต่อีกามากินดีดีครับ กามากินไข่กินไก่น้อย นี่ครับว่าสิคัดเป็ด ดำๆไว้ เดี๋ยว เอาพันธุ์ไว้ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่